สกินแคร์รูทีนจากสาว Ariana Grande จากคลิปนะคะของนิตยสาร Vogue นะคะ ที่ไปสัมภาษณ์ดารานักร้องสาวคนดังนะคะ สาวสวย Ariana Grande นะคะ เราจะมาดูกันดีกว่าว่าสกินแคร์รูทีนที่เธอใช้มีอะไรกันบ้างเผื่อใครนะคะ อยากจะลองแล้วก็ไปใช้ตามเธอกันค่ะ เริ่มต้นนะคะสเต็ปแรกนะคะ เริ่มใช้จากเซรั่มก่อน คือตัว Biocell Oxygen Serum จากแบรนด์ Sarah Ford ค่ะ ต่อมาก็ใช้ครีมบำรุงตัวของ La Mer The Moisturizing Soft Cream ร่วมกับนะคะ การทากันแดดที่มีค่า SPF 30 บวกผสมกันเลยเพื่อประหยัดเวลาค่ะ หลังจากที่เราดูแลผิวหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการดูแลรอบดวงตา เธอเลือกใช้ eye balm นะคะ ที่ตัวเองเป็นเจ้าของแบรนด์นั่นคือ Rem Beauty ตัวของ Cooling Blurring Under Eye Balm ค่ะ ซึ่งตัวนี้ทาแล้วนะคะ จะรู้สึกเย็นๆค่ะ หลังจาก Eye Balm แล้วเธอก็ใช้แผ่น Eye Mask แปะบำรุงจาก Shiseido ทิ้งไว้ 15-20 นาที อันนี้ก็ถือว่าขั้นตอนสกินแคร์รูทีนของเธอเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากเสร็จขั้นตอนเหล่านี้ทั้งหมดนะคะ เธอเข้าสู่สเต็ปของการแต่งหน้าแล้วก็ทาลิปกลอสค่ะ ถือว่าเป็น complete skincare routine ของ Ariana Grande ค่ะ